ออกมาแล้วครับ เสียงลั่นๆเลย หนึ่งขบวนออกจากชุมทางบางซื่อครับ เช้านี้เรามารอรถจากไอ้น้ำนะฮะแล้วก็ได้เก็บภาพรถไฟขบวนต่างๆด้วยนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งสามครับอัลสตอมสี่หนึ่งหนึ่งสาม ลั่นไปเลย โอ้โหตู้บพหสีเขียวครับเพิ่งเจอครับครั้งแรก ขบวนอุบลราชธานีกรุงเทพครับ เช้านี้ทำขบวนผ่านไปแล้วครับ พร้อมกับตู้เขียวนะฮะเป็นตู้ใหม่ที่เพิ่งจะทำสีออกมาเสร็จนะครับ ผมเห็นเป็นสีเขียวนะบางคนบอกตู้ฟ้า อุบลราชธานีกรุงเทพครับทำขบวนมุ่งหน้าสามเสนไปสุดขบวนที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ
Oh my god.
ยาวๆกันไปเลยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอรายงานจบข่าว จาก Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์หากชอบก็ติดตามกันไว้นะครับสวัสดีครับ
ไปดูต่อที่ช่องไกสแกได้นะ